กับสวัสดีชาวอสุราทุกคนนะผมอยู่กับผม เอส ดับเบิลยู นะผมวันนี้ผมจะมารีวิวดาบกางเขนลูซิสนะผมอ่าก็เป็นดาบใหม่ของอาชีพ Blade Master นะผม ก็ คุณสมบัติของดาบนะผมก็มีดังนี้นะครับเพิ่มอัตราโจมตี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะผมแม่นยำสิบ เอช พี Max สิบ ต้านทาน ทุกชนิด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะผมแล้วก็มีทักษะการปฏิเสธแห่งลูซิสนะผมถ้าใส่เพิ่มสองข้างก็ เพิ่มตามนี้เลยนะครับ นะดูหน้าตาดาบกันก็ประมาณนี้ผมสวยๆนะครับ ส่วน skill การปฏิเสธนะผมก็มือหลักนะครับผม มีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะสะท้อน damage นะผม แล้วก็ได้รับ เอช พี คืนตามความเสียหายที่รับมานะผม มือรองก็เป็นเวทนะผมสะท้อนเวทประมาณ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ใส่ทั้งสองข้างก็มีโอกาสเพิ่มเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะผม แต่ถ้าป้องกันสำเร็จจะล้าง ระยะหลังใช้นะผมทักษะดาบ สามสามพิภพแล้วก็ดาบ ผู้ผ่านมิติแล้วก็ดาบผ่าอากาศนะผมอ่า คือยังไงคือถ้าเราโดนตีนะผมมันจะขึ้นเหมือนแบบพระกายทิพย์อ่านะให้ใครตีผมดิ จะมีคนตีผมไหมอันนี้อยู่กับเซิร์ฟนรกนะผมอ่าลืมบอกเลย เรามาเรามารีวิวดาบเซิร์ฟนรกนะผม ลิ้นพันเลยไม่ได้คลิปนาน ก็ ลองให้ชาร์ปชาร์ปยิงยิงผมตายไว้เนี่ยชาร์ปยิงแรงด้วย ยิงผมหน่อย เดี๋ยวลองใช้ skill นะผม ชาร์ปเขาไม่ยิง โอ้ ยิงผมที นะผมพอเวลาขึ้นนะผมมันจะรี skill ทุกอย่างเลยนะครับสมมติผมใช้อยู่ใช่ไหมมันรีใช่ไหม สมมติถ้ามันขึ้น ถ้ามันขึ้นแบบ ขึ้นทักษะแบบเหมือนพระกายเมื่อกี้ครับมันจะรีทั้งหมดเลยนะผม ดีมากเลยนะผมแล้วก็ เอาไว้ใส่แบบใส่คู่กับเกาะนี้ได้นะแบบเวลา เราสวนใช่ไหมมันขึ้นในนั่นปั๊บเราผ่าปั๊บมันตีเราก็ขึ้นอีกนะผ่าอีกเรื่อยๆนะผมมันมากนะครับ ก็เป็นดาบที่ ดีเลยทีเดียวนะครับผม แต่ผมแนะนำให้ใส่คู่กับดาบที่มันผ่าเหมือนนะครับดาบเอ่อ ลืมละลืมง่ายด้วย นั่นแหละผมดาบอีกดาบหนึ่งของเบสนะครับผม เป็นอะไรที่ work มากเลยนะครับ ก็มีประมาณนี้นะผมเดี๋ยวก็ใครอยากให้ผมรีวิว อะไรก็คอมเมนต์ด้านล่างนะผมขอบคุณทุกคนนะผมที่ติดตามมานะครับ บ๊ายบายครับ ผมดู skill นะผม รีอยู่นะครับเห็นไหมครับผมหายรีเลยสุดยอดนะครับ เป็นดาบที่ดีเลยนะผม